ตั้งเป้าหมายยังไงให้รวยเร็ว หลายคนนะคะที่อยากจะสำเร็จรวดเร็ว และก็อยากจะร่ำรวยเติบโตประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ แต่ก็ตกม้าตายตรงที่คุณขาดการตั้งเป้าหมาย แล้ววันนี้เนี่ยคุณลงมือทำไปเรื่อยๆ โดยที่เป้าหมายของคุณไม่ชัดเจนทำนานมากค่ะ สุดท้ายไม่เกิดไม่สำเร็จตามเป้าสักทีนะคะ วันนี้มาเช็ควิธีการตั้งเป้าหมายกันว่าคุณตั้งเป้าหมายถูกต้องแล้วหรือเปล่านะคะ 1. คุณได้นิยามความร่ำรวยของตัวเองเอาไว้หรือยัง ว่าคุณนั้นเนี่ยต้องการรวยระดับไหน เป็นเงินจำนวนเท่าไหร่ ภายในวันไหน คุณจะต้องกำหนดระยะเวลาในการลงมือทำด้วยนะคะ ฟังปุ๊บหลายคนอาจจะบอกว่าครูแล้วแบบนี้ไม่เครียดเหรอ ครูบอกเลยค่ะ ว่าถ้าเมื่อไหร่คุณกำหนดระยะเวลาความสำเร็จของตัวเอง ความสำเร็จของคุณจะยิ่งสำเร็จรวดเร็วแบบพุ่งทะยานเลยค่ะ 2นะคะ เมื่อคุณได้เป้าหมายของคุณแล้วเนี่ย คุณจะรู้เลยค่ะว่าวันนี้ถ้าคุณต้องการรายได้เดือนละ 100,000 100,000 มาจากสินค้าอะไร บริการอะไร อาชีพอะไร งานอะไร ธุรกิจอะไร และในธุรกิจนั้นๆเนี่ยคุณจะต้องฝึกทักษะและความเชี่ยวชาญอะไรบ้าง หน้าที่ของคุณระหว่างทางเลยค่ะ ฝึกทักษะฝึกความเชี่ยวชาญ เพื่อให้คุณไปสู่เป้าหมายที่คุณวางเอาไว้ค่ะ ข้อที่3นะคะ หลังจากที่คุณฝึกทักษะฝึกความเชี่ยวชาญ คุณอย่าลืมฝึกการทำเงินด้วยนะ เพราะชีวิตต้องกินต้องใช้ คุณจะต้องมีรายได้เข้ามาระหว่างทางค่ะ และข้อที่3คุณจะต้องมองย้อนกลับไปดูว่า คุณจะต้องปรับปรุงแก้ไขอะไรบ้าง คุณจะต้องมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ วางแผนการลงมือทำเพราะฉะนั้นการตั้งเป้าหมายจึงสำคัญมากๆนะคะ ถ้าวันนี้คุณไม่มีเป้าหมาย คุณจะไม่รู้ว่า แล้ววันนี้คุณทำไปเพื่ออะไร โอเค เพื่อความร่ำรวย รวยเท่าไหร่ ภายในวันไหน อยากได้เดือนละเท่าไหร่ ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน แล้วคุณจะได้ตามนั้นนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมที่มาของรายได้ก็ต้องชัดเจนด้วยเช่นเดียวกัน วันนี้แค่มีเป้าแต่ไม่มีที่มาของรายได้ เท่ากับกำลังเพ้อฝัน ถ้าคุณไม่อยากให้ใครที่เขามาว่าคุณว่าคุณกำลังเพ้อฝัน คุณก็ต้องชัดเจนกับตัวเองค่ะ และถ้าใครชอบคลิปดีๆของครูอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามแล้วก็กดแชร์ช่องของครูออกไปด้วยนะคะ ครูผึ้งสอนทำธุรกิจออนไลน์ค่ะ